สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เบิร์ดสะอื้นไห้เมื่อเห็นสิ่งนี้ที่ท่าเรือ เบิร์ดไปเยี่ยมแตงโมที่ท่าน้ำสุดกลั้น เมื่อเห็นสิ่งนี้ที่ท่าเรือ1 เดือนกว่าแล้วกับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดา หลังเกิดเหตุการณ์พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิต ในเหตุการณ์ดังกล่าว ประชาชนยังคงจับตามองอย่างไม่คลาดสายตา รอบทสรุปว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร1 เดือนกว่ากับการสูญเสียนักแสดงสาวแตงโมนิดา หรือแตงโม ภัทรธิดา หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิต หลังจากเหตุการณ์สุดเศร้าได้เกิดขึ้นแล้ว แฟนคลับของแตงโมนิดา ทั้งไทยและต่างประเทศ ต่างก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด และร่วมติดแฮชแท็กช่วยเรียกร้องความยุติธรรมให้แตงโมนิดา จนกระทั่งขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์มาร่วมเดือน เนื่องจากสังคมยังมีข้อสงสัยหลาย ๆ อย่าง ที่ยังไม่กระจ่างชัดในคำตอบ ซึ่งหลังจากการสูญเสียแตงโมนิดา นอกจากแฟนคลับจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเธอแล้วนั้น ยังได้ไปวางดอกไม้ไว้อาลัย เขียนการ์ดส่งไปถึงแตงโมนิดาที่ท่าเรือ มีการนำดอกไม้ไปวางไว้ทุกวัน และหนึ่งในคนที่ไปหาแตงโมนิดาที่ท่าเรือคือเบิร์ดเทคนิค แฟนแตงโมที่ยังคงคิดถึง โพสต์รูปภาพความทรงจำและได้นำดอกไม้สีขาวไปให้แตงโม ทั้งนี้เบิร์ดโพสต์คลิป สิ่งที่แฟนคลับทำให้แตงโม ทั้งดอกไม้สีขาว การ์ดบอกความคิดถึง และอีกมากมายที่แฟนคลับส่งไปถึงแตงโม เบิร์ดได้เขียนขอบคุณทุกคนผ่านทางคลิปวิดีโอว่า ขอบคุณมากนะครับ ในขณะที่เบิร์ดกำลังถ่ายวิดีโออยู่นั้น เบิร์ดได้สะอื้นไห้ จนได้ยินเสียงออกมา แอดมินขอเป็นกำลังใจให้คุณเบิร์ดเข้มแข็งนะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก viralfeedpro.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ